สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ <coughs> เราก็จะมาเรียนรู้ถึงวิธีการต่อหลอดไฟแบบสวิตช์3ตัวด้วยกันนะครับ ครั้งที่แล้วก็ได้เกริ่นนำไปแล้วว่า เราจะมาต่อกันแบบสวิตช์3ตัวนะครับ ว่าวิธีการต่อสวิตช์3ตัวนะครับ หรือหลอดไฟ3ดวงนั้นต่ออย่างไรนะครับ อันนี้ผมต่อให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ ให้ดูนะครับว่าเส้นไหนต่อเส้นไหนนะครับ จะบอกก่อนนะครับว่าใน ตัวของตัวปลั๊กไฟตัวนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเก่าหรือใหม่ต่อได้หมดนะครับ แต่ที่ผมนำมา บอกกับท่านผู้ชมก็คือมันจะเป็นปลั๊กไฟตัวเก่านะครับ ซึ่งมันจะมี ที่ ขันตรงนี้ นะครับ ขันตรงนี้ นี่ นะครับ ขันตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แต่วิธีการต่อนั้นต่อเหมือนกัน มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะค่อยๆพลิกไปก่อนเนาะ พลิกมางี้นะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือสาย จาก เมนเบรกเกอร์ลงมานะครับ สายไฟนะครับ ไฟนี่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ สาย neutral จะเป็น สีฟ้านะครับ ลายนะครับก็จ้ำอันดับแรกก็จ้ำมาก่อนนะครับ กระจายไฟก่อนนะครับ จากสวิตช์ตัวที่ 1 มาที่สวิตช์ตัวที่ 2 จากสวิตช์ตัวที่ 2 ก็มาสวิตช์ตัวที่ 3 นะครับ หลังจากนั้นแล้ว หลอดไฟต่อยังไงครับ หลอดไฟ นะฮะมาดูวิธีการต่อหลอดไฟนะครับ อันนี้คือ สวิตช์ ตัวที่ 1 เอาสายลายเสียบที่ช่องที่ 1 สวิตช์ตัวที่ 2 สายลายเสียบเข้าไปที่ช่องที่ 2 สวิตช์ตัวที่ 3 สายลายก็มาเสียบตัวที่ 3 นะครับ ส่วนสาย neutral ทำยังไง สาย neutral ดูนะครับ สาย neutral เอาทั้ง 3 เส้น นะครับ ทั้ง 3 เส้นก็คือ 3 หลอดนะครับ 1 2 3 นะครับ 1 2 3 ส่วนอันนี้คือสาย neutral ที่มาจากเมนเบรกเกอร์ เอามาจ้ำเข้าด้วยกัน นะครับ เอามาจ้ำเข้าด้วยกัน ทั้งหมดก็จะมี 4 เส้นนะครับ สายหลอด ที่ 1 สายหลอดที่ 2 สายหลอดที่ 3 นะครับ แล้วก็สาย neutral นะครับที่มาจากเมนเบรกเกอร์นะครับ ที่มาจากเมนเบรกเกอร์เนี่ย นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือสายไม่พอผมก็เลยพันเข้าไว้ เพื่อสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้มาจากเมนเบรกเกอร์นะครับ ปึ๊บนะครับ เข้ามานะฮะเข้ามาตรงนี้ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาจ้ำเข้าหากันตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับ ไม่งงนะครับ เดี๋ยวผมจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะค่อยๆพลิกเข้ามานะครับพลิกเข้ามา เดี๋ยวผมจะ on breaker นะครับ ปึ๊บ มาดูนะครับ นี่สวิตช์ตัวที่ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ นะไฟก็จะติดนะครับ ปิดนะครับปึ๊บปึ๊บเปิดนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ นะฮะไม่ยากใช่ไหมครับถ้าไม่ยากแล้วลองดูนะครับอันนี้ ลองดูนะครับผมปิดนะครับ ปึ๊บ นี่ เปิดนะครับ1 2 3นะครับดับไฟดวงที่3ดวงที่2ดวงที่1เปิดไฟดวงที่1ดวงที่2แล้วก็ ดวงที่3นะครับ ลองทำดูนะครับเดี๋ยว จะได้เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมปิด main breaker ก่อน off main breaker ก่อนนะครับปึ๊บ เล่นกับไฟก็ต้องระวังนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะต่อเข้ามา อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ นี่คือที่จุดตรงนี้คือสายไฟมันไม่พอผมก็เลยเอามาต่อ นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรนะครับหลักการต่อไฟจริงๆแล้วไม่ควรที่มาต่อนะควรจะเป็นเส้นยาวเดียวกันเลยนะครับแต่อันนี้สาธิตให้ดูนะครับเป็นการสาธิตให้ดูนะครับ นะ และตรงจุดบริเวณนี้ ก็ควรจะมีที่จ้ำหัวเข้ามานะครับเพื่อความปลอดภัยอันนี้ผมก็สาธิตให้ดูนะครับว่าต้องเอามาจ้ำกันแต่เหตุที่ไม่ได้เอาหัว มาจ้ำเข้าตรงนี้ก็เพราะว่าหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดมีเดี๋ยว จะมาทำให้มันมีความปลอดภัยมากขึ้นกว่านี้นะครับแต่คลิปนี้ก็คือจะเป็นการสาธิตแล้วก็วิธีการต่อให้ดูนะครับ โอเคนะครับถ้าหากว่า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับในคลิปนี้แต่คิดว่าทำถูกแล้ว <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าใครที่ไม่มีพื้นฐานไฟฟ้านะครับดูคลิปนี้รับรอง ทำได้แน่นอน นะครับแล้วก็ไปต่อหลอดไฟได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ